ไปเหยียบขวดเด้อ
มาพบกับน้องทรัพย์มงคลนะคะ ตอนเช้านะคะ เมื่อเช้านะคะ ก็ฝนตกนะคะ น้องก็ มอมแมมนะคะ น้องก็ชุบแป้งนะคะ ตอนนี้นะคะ ตาก็จะพาน้องนะไปอาบน้ำนะคะ อาบน้ำนะ แล้วก็มาประจำที่นะคะ ขาย ผลไม้นะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ อุดหนุนเป็นกำลังใจให้น้องทรัพย์มงคลนะคะ แล้วก็น้องประกายแก้วแล้วก็แม่ใบเฟิร์นนะคะ มีสามเชือกด้วยกันนะคะ ตอนนี้นะคะ แม่ใบเฟิร์นแล้วก็น้องประกายแก้วก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใบเฟิร์นนะคะ ใบเฟิร์น จิบ ไปแล้วนะคะประกายแก้วนะคะ ไปแล้วไปประจำที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ใบเฟิร์นนะคะ ยังยืนถูตัวอยู่นะคะ ยังยืนถูตัวอยู่นะคะ เราก็มาไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดขายผลไม้นะคะฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ อุดหนุนเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม <laughs> น้องทรัพย์มงคลเป็นช้างเผือกแล้วนะคะ ยังไม่ได้อาบน้ำนะคะคุณตาก็จะพาน้องตอนนี้นะคะ ใบเฟิร์นนะคะ ใบเฟิร์นก็ไปประจำที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวก็ ตอนนี้ใบเฟิร์นก็มาแล้วนะคะ มาแล้วมาเร็ว ไปเร็วไปไป ไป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  อ้าวไปแล้วนะจ๊ะ แม่ใบเฟิร์นนะคะกำลังเดินตุ้ยนุยตุ้ยนุยไปแล้วนะคะ ไปเร็วไปเร็วต่อยน้อยต่อยน้อยตุ้ยนุยเลยนะคะอวบอันนะคะ สาวอวบอันนะคะ เต่งตึงนะคะ <laughs> มงคลชูอะไรแล้วนะคะ มงคลชูห้าขาแล้ว มงคลก็ชูห้าขาแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ โอ้ยมีห้าขานะคะ มงคลมีห้าขามาดูกันนะคะ ช้างมีห้าขานะคะ ช้างมีห้าขา มาถูดากใหญ่เลยนะคะ น้องทรัพย์มงคลก็ถูก่อนนะคะ ถูก่อนแล้วก็จะไปอาบน้ำนะคะ ถูกับต้นไม้ก่อนแล้วไปอาบน้ำนะคะ ถูใหญ่เลย ตอนนี้ก็ถูตัวใหญ่เลย อ้าวลงถูแล้วนะคะ อ้าวคลืมคลืมไม่มีน้ำ <laughs> ถูกับต้นไม้นะคะ ถูก่อนแล้วก็น้องทรัพย์มงคลก็จะไปอาบน้ำนะคะ ล้างตัวนะคะ ถึงนะ หันหน้ามาถู ถูใหญ่เลยนะคะ ไปแล้วนะคะ ไปแล้ว อ้าว ไปอาบน้ำเร็ว มุดอยู่ในโพรงแล้วนะคะ ทรัพย์มงคลก็มุดอยู่ในโพรงนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กด Subscribe กดติดตามช่องตาอวยทรัพย์มงคลนะครับ ทรัพย์มงคลครับ มันมุดอยู่ในป่าแล้ว น้องทรัพย์มงคล หาน้องทรัพย์มงคลเจอไหมเนาะ คุณแม่จ๋า หาน้องทรัพย์มงคลเจอไหมเนาะ นู่น เห็นแต่ดากนะคะ เห็นแต่ดากน้องทรัพย์มงคลนะคะ มงคล ต้องแวะหาหญ้าก่อนนะคะ ต้องแวะหาต้นสับปะรดทานก่อนนะคะ จากที่ถูตัวกับต้นไม้เสร็จนะคะ ทรัพย์มงคลก็จะมาถูในแท็งก์น้ำต่อนะคะ ตอนนี้นะคะ ตาก็จะทำการราดน้ำให้น้องนะคะ ถูตัวใหญ่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็อาบน้ำถูตัวแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องตาอวยทรัพย์มงคลต่อๆ ด้วยนะคะ
โอ้
สำหรับคลิปเช้านี้นะคะ ก็พบกับน้องทรัพย์มงคลเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดติดตาม ช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับ ต่อๆ นะคะ คลิปเช้านี้ก็พบกับน้องทรัพย์มงคลเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ